นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา ชยาสนากตาพุทธาเชตวะมารังสวาหานังจตุสจาสพังรสังเยปิงสุนราสภาตันหังกราเทโยพุทธาอัฐวีสติ นายกาสเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆ ปฏิติโตมหังอุเรสภะคุณากโรหะเทเมอนุรุทโธสริปุโตจะ ทักขิเนโกนทัญโยปิติภากัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสุงอนันทราหุลากัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภากัสมิง สุริโยวะปพังกโรนิสินโนสริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสเมหัง วัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจาปลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตเตลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชนะสาวกาเอตาสติมหาเถราชิตวันโตชโนรสา ชลันตาสีละเตชนะอังคมังคีสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทัคเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคลิมละกังขันธะ มูระปริตัญจะอาตานาเตียสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวาตะ ปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัทวาอเสสาวิเนียงยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌมหิวิหารันตังมหิตะเลสถาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโขชินานุภาวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาชิตวามรังสวหานังจตุจัสพังรสังยิปิงสุนราสภาตันหังกราเทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสพเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสัพพคุณากโรหะเทเมอนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภากัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหังอาสุงอนันทราหุลากัสโปจมหานาโม อุภาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสิโนสริสัมปโนโสภิโต มุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจปลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตเตลกามะมะเสสสิติมหาเทราวิชิตาชนะสาวกาเอตาสิติมหาเทราจิตวันโตชโนรสาชลันตาสีละเตชนะอังคมังคีสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสตกังชคังปจโตอาสิวาเมอังคลิมลกังขันธมุรปริตัญจะอาตนาเตสตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวตปิตาติสัญชาตาภัยรัชตุปัทวาอาเสสาวิญญังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชระมัชฌมหิวิหารันตังมหิตเลสถาปรินตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชนะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาชิตวมรังโสหานังจตุจัสปังรสังยิปิงสุนราสพัตนังกราติโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตเมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสพพคุณากโรหะเทเมอนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนกุนทัญโยปิติภากัสมิงโมคคลาโนจะวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสุงอนันทราหุลากัสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสโนสุริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรเมสีจิตวะตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปโนอังคลิมาโลจะปลีนันทศิวลีเทระปัญจอิเมชาตานาลาเตเตลกามะมะเสสาสิติมหาเทราชิตวันโตชโนรสา ชลันตาศิละเตชนะอังคมังเคสุสันตตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสตกังชกังปัจจโตอาสิวาเมงคลิมลกังกันทะมุระปริตัญจะอาตานาเตสตกังอากาเสชะทนังอาสิสิสาปการสันติตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาภัยรัชตุปัทวาอาเสสาวิญญังยันตุอนันตชนะเตชะสาวัสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชระมัชฌมหิวิ หารันตังมหิตเลสถาปลินตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุกโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาจิตวมรังสวหานังจตุสจัสพังรสังยิปุงสุนราสปตันหังกราติโยพุทธาอัตวิสติในกาสเพปฏิติตามหามัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมหังอุเรสภะคุณากโรหะทีเมอนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนกนทัญโยปิติภากัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสโนสุริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวะตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปโนอังคลิมาโลจะปลีนันทศิวลีเทระปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชนะสาวกาเอตาสติมหาเทราชิตวันโตชโนรสาชลันตาศิละเตชนะอังคมังคีสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสตกังชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมลกังขันทะ โมระปริตัญจะอาตานาเตสตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวาตปิตาติสัญชาตา พายุรัชตุปัทวาอาเสสาวิญญังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชรมัจจมิวิหารันตัมหิตเลสถาปรินตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาเจตวามรังสวหานังจตุสจัสพังรสังยิปุงสุนราสภาตันหังกราเทวพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตเกเตมนิสราสิเสปฏิติโตเมหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตเมหังอุเรสภคุณากโรหะเทียเมอนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนกุนทัญโยปิติภากัสมิงมุขลาโนจวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสุงอนันทราหุลากัสโปจมหานาโม อุภาสุงวามโสทะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสิโนสริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรเมเหสีจิตวาตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโรปโนอังคลิมาโลจัปลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตเตลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชนะสาวกาอิตาสติ มหาเทราชิตวันโตชโนรสาชลันตาศิละเตชนะอังคมังคีสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสตกังชวังปจโตอาสิวาเมอังคลิมลกังขันธมุรปริตัญจะอาตนาเตสกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานาวรสังอิตาสตปการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภัยรัชตุปัตตวาอาเสสาวิญญังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชรมัชฌมหิ วิหารันตังมหิตลิสถาปรินตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาวนะชิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชนะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธจิตวมรังสวหานังเกตุสจัสปังรสังปุงสนราสปตันหังกราเทวพุทธอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตามมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสภะคุณากโรหะเทเมนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภากัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสุงอนันทราหุลากัสโปจมหานาโมอุปสุงวามะโสตเกเกสโตปิติภากัสมิงสุริโยวปพังกโรนิสิโนสริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสเมหัง วัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณกรุปโนอังคลิมาโลจปลินทัสสิวลีเถระปัญจอิเมชาตานาลาเตเตลกามะมะเสสสติมหาเทราวิชิตาชนะสาวกาอิตาสติมหาเทราชิตวันโตชนรสาชลันตาศิละเตชนะอังคมังคิสสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสตกังชวังปจโตอาสิวะเมอังคลิมลกังขันธมุรปริตัญจะอาตานาเตสกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวตปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชระมัชฌมิวิหารันตังมิตเลสถาปลินตุมังสเปเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาวนะจิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะจิตริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชนะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาจิตวามรังสวหานังจตุจัสปังรสังหิปุงสุนราสปาตันหังกราเทวพุทธาอัฐวีสตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสภะคุณากโรหะเทเมอนุรุทโธสริปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภากัสมิง มุขลาโนจวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามสุตเกเกสโตปิติภากัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสิโนสุริสัมปโนสุพิโตมุนิปุงโคโว กุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากุโรปโนองคุลิมาโนจะปลินทะสิวลีเทราปัญจ อิเมชาตานลาเตเตลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชนะสาวกาเอตาสติมหาเทราชิตวันโตชโนรสาชลันตาศิละเตชนะอังคมังคิสสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทัคเนเมตสตกังชามปจโตอสิวเมงคลิมละกังกันทะ มูระปริตัญจะอาตานาเตสกังอากาเสชะทนังอสิสสะปกรสันทิตาชินานาวรสังอิตาสตปกรลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภายรัจตุปัตวาอาเสสาวิญญาณยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชรมัจฉมิวิหารันตังมิตเลสถาปเลนตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุกโตสุรักโขชินานุภาวนะจิตุปัตถโวธรรมานุภาวนะจิตริสังโฆสังฆานุภาวนะจิตันตรายโยสธรรมานุภาวะปาลิโต จารามิชนะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาจิตวมรังสวหานังจตุจัสปังรสังปุงสุนราสปตันหังกราเทวพุทธาอัฐวีสตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตเกเตมนิสราสิเสปฏิติโตมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเรสภคุณากโรหะเทเมนุรุโทสริปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงมุขลาโนจวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสสุงอนันทราหุลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยปพังกโรนิสิโนสริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณกรุปุโนองคุลิมาโลจปลีนันทสิวลีเทราปัญจอิเมชาตานลาเตเตลกามมะเสสสิติมหาเทราวิชิตาชนะสาวกาเอตาสติมหาเทราชิตวันโตชโนรสาชลันตาศิละเทชนะอังคมังคีสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทัคเนเมตสกังชอมปจโตอาสิวาเมงคุลิมาลกังขันธมุรปริตัญจะอาตนาเตสกังอากาเสชทนังอาสิสสะปการสันทิตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัทวาอาเสสาวิญญาณยันตุอนันตชนะเตยสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชรมัจฉมิวิหารันตังมิตเลสถาปเลนตุมังสเพเตมหาพุทธสัสภาอิเจวัมโตสุกโตสุรโขชินานุภาวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาวนะชิตันตรายโยสธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชนะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาชิตวมรังสวหานังจตุจัสปังรสังอิปุงสุนราสปตันหังคราเทวพุทธอัฐวีสตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตเมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุเรสัพพะคุณากโรหะเทเมอนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนกุณทัญโยปิติปาคัสมิงสุมุขลาโนจวามะเกทักขิเนสเนเมหังอาสุงอนันทราหุลากัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสิโนสริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงโกกุมารกัสโปเทโรเมสิจิตวะตะโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิฐาสิคุณากรุปโนอังคลิมาโลจะปรินทัสสิวลีเถระปัญจเมชาตานาลาเตเตลกามมะมาเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชนะสาวกาอิตาสติมหาเถราชิตวันโตชนรสาชลันตาศิละเตชนะอังคมังคีสสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสตกังชกัมปจโตอาสิวะเมอังคลิมละกังขันธมุรปริตัญจะอาตนาเตสกังอากาเส ชะทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชนานวรสังหิตาเสตปการลังกตาวาตปิตาสันทตาไพรัชตุปัตตวาอาเสสา วินยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตมีสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชรมัชฌมหิวิหารันตังมหิตเลสถาปรินตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมโตสุขโตสุรักโขชินานุภาวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาวนะชิตริสังโฆสังขานุภาวนะชิตันตรายโยสธัมมานุภาวปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติอิทังเมมาตาปิตนังโหนตุสุขิตาตุมาตาปิตโรอิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาตุยาติโยอิทังเมครูปชายาจริยนังโหนตุสุขิตาตุครูปชายาจริยนังอิทังสัพพะเทวานังโหนตุสุขิตาตุสัพเพเทวาอิทังสัพพะเปตนังโหนตุสุขิตาตุสัพเพเปตาอิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาตุสัพเพเวรีอิทังสัพพะสัตตนังโหนตุสุขิตาตุสัพเพสัตตาพุทโธนะโมพุทธายะพุทโธนะโมพุทธายะพุทโธนะโมพุทธายะ